เสร็จ
ไอ้บอลบอกแม่งไอ้บอลบอกว่าหงแม่งกากอีก
ทุย หลำเอ้เหลือ 10 คนได้
โอ้ยหัวใจแล้วเหลือ10 คนนี่พอใจแล้วเหลือ10 คนมึงบอกไป
ไอ้ยมึงคุยกันเองเถอะกูไม่อยากกัดกับมัน
กำหนดการสวดอภิธรรมศพเป็ดแดงลิเวอร์พูลหน้าสตาร์แอนฟิลด์แล้วเป็ดโอ้ยแซ่บโอ้ยเย็ดเอ้ยเยี่ย
เออ
โอ้ย
โอ้เครียดจัดเครียดจัด
เว้ยแหวเว้ย
เออ
ขอหนึ่งไลค์ให้แมนยูที่ชนะและหนึ่งไลค์ให้กับลิเวอร์พูลที่แพ้ขอหนึ่งไลค์
คอนไว้
ชอบตีดอารมณ์เสียอะไรมึง นี่อะไรมึง
แล้ว
กาเคอเฮอนี่หมายถึงอะไรกูไม่รู้นะ ทีมไหนตกชั้น
ไอ้ต้นบอกว่าไงนะ
ไม่มีทางตกเว้ย
ภูมิใจเหรอว่าแม่งเหลือ10 คนอ่ะ
ไอ้ต้นแม่งเล่นเกมล้างแค้นว่ะโดนน้ำเท่าไหร่วะ
2-1อยู่เหมือนนี่ที่ตอนนี้เป๊ะ
2-1 โดนน้ำ2-1
ครึ่งหลังแล้วด้วยเป๊ะเหมือนกันเป๊ะเลย
เราจะแพ้เหมือนกันไหม เอาละ
ส่งซูโซ่ลงอ่ะ